ไม่มีใครไม่ถูกคนอื่นนินทา เพราะไม่มีใครไม่เคยนินทาคนอื่น คนที่ไม่ถูกนินทาเลยคือคนที่ไม่เคยมาอยู่ในโลกนี้เท่านั้น แค่ปรากฏตัวบางทีก็ไปขวางทางใครบางคนโดยไม่รู้ตัวแล้ว แค่ได้ดีมีสุขบางทีก็ไปขัดลาภหลายคนโดยไม่เจตนาแล้ว แค่ประสบความสำเร็จบางทีก็ไปสะกิดแผลอักเสบของคนล้มเหลวได้อย่างคิดไม่ถึงแล้ว เรียกว่าเป็นธรรมชาตินิสัยของมนุษย์เลยก็ได้ เวลาเจอหน้ากันกับใครไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรก็เอาคนที่รู้จัก ต่างฝ่ายต่างรู้จักมาพูดถึง และพูดพาดพิงไม่พอจะมีการตีไข่ใส่สี เพื่อความสนุกเพื่อความสะใจ ระดับการนินทาว่าร้ายตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวกำหนดกรรม ถ้าพูดกล่าวถึงในทางที่ยกย่องกล่าวถึงในทางที่ดี เรียกว่าสรรเสริญผู้ควรสรรเสริญ กรรมแบบนั้นจะทำให้มีคนพูดถึงในทางที่ดี หรือว่าเข้าใจไปในทางดีๆ ณ ที่ที่กรรมผลิตผล ต่อให้เป็นคนมีพฤติกรรมไม่ดีเท่าไหร่ พูดง่ายๆว่าเน่าในข้างนอกดูดีเนี่ยนะ คนก็จะพูดถึงแต่ในทางที่ดี ถึงแม้จะมีพฤติกรรมในมุมกลับหรือพฤติกรรมในด้านมืดอย่างไร คนก็มักไม่พูดถึง ขอให้คิดว่าเราจะไม่มาอยู่ภายใต้การเบียดเบียนด้วยวาจาเช่นนี้เลย หากเราไม่เคยเบียดเบียนใครด้วยวาจาเป็นนิจมาก่อน และถ้าหากว่าเขาทำแบบนี้กับคุณ วันหนึ่งเขาก็ต้องโดน แล้วก็โดนกันหมด ตราบใดที่กิเลสยังบอกว่านินทาสนุกกว่าสรรเสริญ ถ้าไปรู้มาว่าเราโดนใครเล่นงานเอาด้วยคำพูดบ้าง คงใจแป้ว และไม่มีทางแกล้งรู้สึกดีได้ ยอมรับเถอะตอนเราพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่น จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าให้พูด เขาหรือเธอสมควรโดนต่อว่าลับหลังแล้ว ฉะนั้นก็ลองนึกถึงความสนุกของคนเมาเรา เราเคยสนุกปากกับการเมาคนอื่นอย่างไร ก็ความรู้สึกเดียวกันนั่นแหละที่เขาจะมีกัน ตอนยำใหญ่ใส่สารพัดพริกเกี่ยวกับเรื่องของเรา แล้วในที่สุดเราจะเข้าใจครับว่าโลกธรรมแปด ที่ว่าคนถูกสรรเสริญอย่างเดียวไม่มี ต้องมีโดนนินทาด้วย ถือเป็นธรรมดาโลกได้อย่างไร สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นินทาคนอื่นไว้มาก ย่อมถูกนินทามากกว่าได้รับการสรรเสริญ สรรเสริญคนอื่นไว้มาก ย่อมได้รับการสรรเสริญมากกว่านินทา อย่าโมโหคนอื่นที่นินทาคุณ ถ้าไม่รู้สึกว่าคุณนินทาคนอื่นเป็นเรื่องน่าโมโห สำหรับหลายคนที่จำต้องทนเสวยทุกข์อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงนั้น คงต้องนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาทดลอง คือให้โต้ตอบคนผู้ร้ายด้วยการพูดดี ให้โต้ตอบคนไร้ศีลด้วยการศีลสัตย์ ด้วยการทำเช่นนี้ ประการแรกเราได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างขันติบารมี ประการที่สองเราได้ชื่อว่าใช้กรรมชั่วเก่า โดยไม่สร้างกรรมชั่วขึ้นใหม่ ประการที่สามเราได้ชื่อว่าเป็นของจริง เป็นตัวอย่างให้คนชั่วเห็นว่าโลกนี้ยังเป็นคนดีกันได้ แม้ถูกหัวเราะเยาะหรือถากถางว่าโง่แค่ไหน ข้อสุดท้ายนี้ถ้าเราสั่งสมบารมีจนเกิดพลังมากพอ ก็สามารถอาศัยอธิษฐานโดยอ้างเป็นสัจจะได้ เช่น เราโต้ตอบคนมีวาจาชั่วร้ายด้วยวาจาดีงามมาครบสามเดือน ซึ่งเป็นกรรมอันคนทั่วไปทำได้ยาก ขอสัจจะความจริงนี้จงทำให้เขาสำนึกผิด และกลับใจมารู้สึกดีพูดกับเราดีขึ้นด้วยเถิด ในที่สุดวงนินทาย่อมแตกสลายหายสูญไปตามกาล เว้นแต่เราจะทำตัวน่านินทาจริงไปอีกหลายชั่วอายุคน นั่นก็ต้องให้เป็นไปตามกรรมแล้วกัน ร้อยเรียงจากหลักบทความของคุณดังตฤณ